มีผู้ใช้ Facebook อยู่รายหนึ่งนะฮะที่ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอของสามเณรที่กำลังถูกพระอาจารย์ลงโทษด้วยไม้เรียวเฆี่ยนจนเนื้อแตกเลย
ค่ะ
โอ้มันมีแต่เรื่องราวโดนตีอ่ะ
อืม
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะเขาไปตรวจสอบคลิปดังกล่าวก็พบว่าเกิดขึ้นที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางนั่นเองนะฮะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยด้านพระครูสิริรัตนโสภิตเนี่ยซึ่งท่านเป็นประธานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดลำปางออกมาชี้แจงเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางจริง แล้วก็เกิดขึ้นในโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม ซึ่งอาตมาเป็นผู้อำนวยการอยู่นะฮะหลังจากสอบถามกับพระอาจารย์ในคลิปเนี่ยท่านเล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่เฆี่ยนน่ะเพราะว่า
โอ้โห
อื้อฮือ
เณรไม่ยอมส่งงานเนี่ยที่ดูนี่เนี่ย
ตีแรงมากเลยอะ
เออหุย
ตีแรงมาก
เออเสียงดังภาพเลยมีเนอะ
อืม
คือเรื่องของเรื่องคือบอกให้เณรส่งงานแต่เณรไม่ส่งงานสั่งไปตั้งแต่ตอนปิดเทอมแล้วก็ไม่ยอมทำส่ง
ใช้อะไรตีอ่ะ
ไม้ไง ไม้เรียว
เออนะฮะยังไงก็ตามอ่ะเณรที่โดนตีเนี่ยเขาพอไม่ทำการบ้านก็เลยโดนตีอย่างที่บอกไปไม่ทำตามแบบฝึกหัดที่ที่สั่งไปเนี่ยนะฮะเณรก็ยอมรับที่จะถูกลงโทษนี่เขาว่าอย่างนี้ซึ่งก็ได้ให้มาพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วแล้วก็เข้าใจกันดีแล้วโอ้โห
อืม
อืม
มัน แตกเลยอะ
เลือดไหลเลย
เออ
อืม แต่เดี๋ยวเนี้ยเรื่องของการลงโทษโดยการเฆี่ยนตีนะคะ
อืม
คือตามหลักของกระทรวงแล้วก็ไม่อนุญาต
ไม่ได้แล้วเนอะ
ไม่ได้แล้ววิธีการเฆี่ยนตีอะไม่มีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจว่า
เออ คือ
เอาไม่ใช่แค่เป็นพระหรืออะไรก็ตาม
อืมอืมอืม
ครูเองเนี่ยบางโรงเรียนก็ยังมีตีอยู่
ยังตีอยู่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
คือเรื่องตีเนี่ยอ่ะสมัยเด็กๆเราก็โดนตีนะแต่อาจจะ
บุ เออเออเออ
เราก็มาจากการโดนตี
เราก็โดน
ใช่แต่แต่แต่อย่างที่บอกว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอ่ะมัน
เราก็โดน
อืม
ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีในการทำโทษ
อืม
นะแต่ว่าการตีอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยมันดูรุนแรงไปมันเหมือนไม่ได้ตีเด็กมันเหมือนตีวัวตี
อ่า
เอาเอาเอาง่ายๆว่าสมมติว่าถ้าตีนะ
ควายอ่ะเธอ
อย่างถ้าเกิดทุกวันนี้ตีแต่ตีแบบให้หลาบจำคือตีเบาๆ
อ่า
ไม่ได้ตีแบบ
เออเออ
แรงถึงขนาดนี้อ่ะเราก็ยังพอรับได้นะ
อืมอืมอืม
ในความรู้สึกเราอ่ะ
หรือว่าพระอาจารย์ดูละครเยอะไป
เออ
คือดูดังทาสหรือเปล่า
คืออ่ะพูดพูดเลยตอนเด็กๆนี่ก็โดนตีเยอะมากแต่
ใช่
คือมานั่งนึกย้อนหลังอ่ะคิดว่าไอการตีใดๆทั้งหลายอ่ะไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะไม่ได้เปลี่ยนเรา
ไม่ได้ช่วย
ใช่
นะ
ไม่ได้ช่วย
ถูก
คือเราเปลี่ยนเพราะเราอยากเปลี่ยนเองมากกว่า
ฉันถามหน่อย
อืม
เราจำได้เหรอว่าที่โดนตีเราผิดอะไรที่เราโดนตีมีคนบอกบุโกะว่ารู้ไหมพอตอนที่โดนตีเนี่ยเราจำไม่ได้หรอกเราจำได้แต่ความเจ็บปวดที่โดนตีแต่
ใช่
เออเออ
เราความผิดอะไรเราจำได้ไหมตอนที่เราจำจำไม่
จำไม่ได้
เออ
ได้เราจำได้แต่เพราะว่าอุ้ยตอนเด็กเคยโดนตีแรงมากเจ็บ
เออ
เออเออ
มากแต่ลองจำสิว่าผิดเรื่องอะไร
จำไม่ได้
อืม
เพราะว่าสมองเราไปจำแต่การโดนตีไงแ
อื
อืม
ต่ไม่ได้จำว่าโดนตีเพราะอะไร
มอืม
อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นปรับเปลี่ยนวิธีการทำการ
ค่ะ
อืม
ตีการทำโทษ
แต่
จริง
เราไม่ได้บอกว่าไม้เรียวมันไม่ดีนะแต่เราต้องดูว่าการตีของเราจุดประสงค์อะถ้าตีเอาแบบเอาเป็นเอาตายแบบเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่
อืมอืมอืม
อืมมันน่ากลัว
แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็ก็คือถามว่ามีนักเรียนที่เกเรไหมก็คงมี
อืม
มี
แต่มันมันน่าจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่มัน รูปแบบอื่นมากกว่านี้ที่มันไม่ใช่การตีแบบนี้เพราะว่า
ใช่
ถูก
คือถ้าเป็นการตีมันมันเป็นการฝังเรื่องของการใช้ความรุนแรงในระดับหนึ่งนะ
เอาจริง อันเนี้ยมันเป็นการปลูก อันเนี้ยอันนี้เห็นด้วยกับพี่เฟียสนะว่าจริงๆแล้วอะพอเราอะสอนเด็กนะ
เนาะเนาะ
ครูคนไหนที่แบบว่าสอนโดยการตีเขาบอกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
เออเออ เออเออเออ
เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ แล้วมันเป็นการส่งเสริมความรุนแรง ครอบครัวไหนที่เลี้ยงลูกโดยการตี สังเกตนะ เด็กเขาจะมีความเก็บกด
เออ
แล้วเขาก็จะมีความกลัว และความเอไอเขาเรียกว่าทัศนคติเหล่านี้มันสั่งสมไปยันโตอะแล้วมีผลกระทบในในการตอนโตเขาด้วยนะหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบความรุนแรงสองเขาอาจจะเป็นคนที่มีภาวะภายในอ่ะมีความกลัวอยู่ในใจอ่ะเหมือนแบบไม่สามารถปลดล็อกอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้
อืม จริง อืมอืมอืม ใช่ใช่
แฉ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 ข่าวเช้า